สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เรามาต้อนรับวันพ่อกันดีกว่า โดยการวาดการ์ตูนรูปเกี่ยวกับวันพ่อนะครับ เป็นรูปกราบพ่อนะครับ หันข้างกันทั้งคู่เลยละกัน อันนี้เป็น หัวของพ่อ ให้พ่อนั่งกับพื้นนะครับ นั่งตรงๆหน่อย นั่งเป็นแบบนั่งเหมือนนั่งพับเพียบเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกินกล้องนะครับ ก็ได้ท่าทางแล้วต่อมาก็วาดตัวนะครับ ตัวของพ่อ แขนของพ่อมือข้างหนึ่งจับตรงหัวเข่า อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวไปจับที่หัวลูกนะครับ ลูกก็หัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ลำตัว หัวใหญ่ไป หัวของลูกประมาณนี้ ลำตัว แล้วก็ขาลูกจะอยู่ตำแหน่งที่ต่ำไปนิดนึงนะครับ นี้เป็นตัวลูก กางเกงขาสั้น พ่อ แขน มือ ท่าทางจะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็วาดโครงหน้าของพ่อนะครับ นี่ ตามด้วย ทรงผมนะครับ ทรงผมของพ่อ เอาเป็นทรงอย่างนี้ละกันนะครับ ไม่รู้มันคือทรงอะไรเหมือนกันนะครับ มั่วๆไป สำหรับน้องๆที่ เอาไปวาดอาจจะเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ ไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับ แล้วก็ตา ของพ่อ จมูก เอาพ่อมีหนวดด้วยนะครับ วาดเป็นหนวดเหมือนใบไม้นะครับ แล้วก็เป็นปากยิ้ม มีคิ้วของพ่ออาจจะโดนผมบังนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ไม่ต้องวาดนะครับ คอลงมา ก็จะเป็นคอเสื้อนะครับ พ่อเอาเป็นแบบ ลักษณะเป็นแบบชาวนาชาวสวนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆอยากเปลี่ยน ไปเป็นแบบอื่นก็เปลี่ยนชุดของคุณพ่อได้นะครับ นี่ครับเป็นลำตัวลงมาปุ๊บคราวนี้ก็ เราก็วาดแขนข้างนี้ลงไปนะครับ จริงๆควรวาดเป็นแขนลงมาก่อนนะครับ แล้วก็วาดมือ แล้วเราค่อยวาดเป็นแขนเสื้อนะครับ พ่อเป็นชาวนาชาวสวน ใส่เสื้อหม้อห้อมกับ มีผ้าขาวม้าคาดเอวด้วย ชายเสื้อก็ตกลงมานิดนึง ต่อมาก็เป็นขาของพ่อนะครับ ให้พ่อเหมือนกับนั่งคุกเข่าแล้วกัน ก็จะเป็นเท้าพ่อไปด้านหลังนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นกางเกง ขากางเกงของพ่อ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ มีผ้าขาวม้า พาดมาด้านหน้าด้วย นี่ก็มือนะครับ เราก็วาดเป็น รวมๆเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาแยกนิ้วนะครับ อ้าว ตัวพ่อน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแก้ไขตรงผ้าขาวม้านิดนึง จะได้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นผ้าขาวม้านะครับ พาดลงมา ก็จะมีลวดลายนะครับ ถ้าจะเอาง่ายๆเราก็ขีดเป็นตารางไปเลย ประมาณนี้นะครับ ลวดลายของผ้าขาวม้า ต่อมาก็แขนพ่อนะครับ อีกข้างหนึ่ง แต่ว่าเราต้องวาดหัวลูกให้เสร็จก่อนนะครับ ลูกจะก้มหน้าแล้วก็หันหน้าไปทางพ่อ เราก็จะเห็น หน้าเห็นตรงแก้มนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นทรงผม ผมด้านหลัง แล้วก็เป็นหูนะครับ เป็นหูของลูก เป็นจอนแล้วก็ขึ้นมาเป็นผมนะครับ ต้องวาดหัวของลูกก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามือพ่อควรอยู่ตำแหน่งไหน หลบตรงนี้นิดนึง ทรงผมของลูก นี่นะครับ แล้วก็ เป็นแขนนะครับ แขนเสื้อ แขนของลูกก็ต้อง หลบเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อ แล้วก็เป็นหัวเข่า เป็นขาลงมานะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองที่วาดยากสักหน่อยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นการกราบที่กราบแบบไม่ถึงพื้นนะครับ ตรงนี้มันว่าง <coughs> วาด ใครเพิ่มดีวาดแม่เพิ่มดีไหม เป็นวงลีลีนะครับ แล้วก็ เป็นคุณแม่นะครับ คุณแม่จะทำผมเป็น ทรงกระบังตั้งอยู่บนหัวด้วย แม่พี่ชอบทำผมทรงนี้นะครับ แม่ก็จะนั่งแอบอยู่ข้างหลังพ่อ มือข้างนี้ก็ เอื้อมมาแตะพ่อแล้วกัน เสื้อแม่ก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้านะครับ ยาวๆหน่อย มีกระเป๋าด้วย แล้วแม่ก็ใส่เป็นผ้าถุงนะครับ นั่งคุกเข่า นี่ก็เป็นทรงผมแม่ กลายเป็น รูปแรกนะครับที่มีคน3คนอยู่ในรูป ไม่ใช่รูปแรกสิรูปวันแม่ก็มีนะครับแต่เป็นแม่กับลูก2คน แต่อันนี้วาดเป็นวันพ่อนะครับลูกกราบพ่อ แต่ก็มีแม่มาด้วย ลบแก้มือนิดนึงนะครับ หัวชนกล้องกล้องสั่นหมด แก้ตรงมือนิดนึง ให้แม่ใส่ กำไลข้อมือด้วย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะตัดเส้นปากกากันดีกว่านะครับ ตัดเส้นปากกาก็ ใช้ปากกา หัวใหญ่ๆไปเลย โอ้ย ผิดนะครับ ต้องใช้ตัดเส้นรอบนอกสิ ไม่งั้นเดี๋ยวรายละเอียดข้างในเละหมดนะครับ ต่อมาก็ พ่อนะครับมือจับหัวลูก มือยาวไปนิดนึงนะครับพ่อเป็น ญาติกับแม่นาคนะครับ หน้าของพ่อ ทรงผมของพ่อ พ่อไม่ค่อยได้ไปตัดผมนะครับ หัวก็เลยเป็นแบบ หัวฟูๆนะครับ กระเซาะกระเซิงนิดหน่อย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาตัดเส้นด้วย ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ วาดเสื้อของลูกไปก่อน กางเกงนะครับ กางเกงของลูก แล้วก็เท้า เสื้อของลูกอาจจะเติมลวดลายเพิ่มได้นะครับ นี่ ต่อมาก็มาเก็บรายละเอียดที่หน้าของพ่อนะครับ ตา